ใครอัปเกรด Windows 11 แล้วรู้สึกว่ามันหน่วงมันอืดมันช้านะผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปแนะนำ2วิธีนะที่จะแก้ปัญหาตัว Windows 11 เนี่ยที่อัพมาแล้วมันอืดหรือว่ามันหน่วงนั่นเองนะผม เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมยังไงก่อนไปรับชมคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มาเราพูดถึงคลิปวันนี้กันนะผมคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เกาะกระแสของตัว Windows 11 นะผมหลังจากที่ผมทำคลิปอัปเกรดไปเมื่อก่อนหน้านี้เนาะจาก Windows 10 เนี่ยมาเป็น Windows 11 นะผมหลายคนคงจะเจอปัญหานี้เนาะเวลาอัปเกรดมาแล้วเนี่ยจาก Windows 10 มา Windows 11 เนี่ยรู้สึกว่ามันหน่วงผมพอกด Start Menu หรือว่ากดเปิดโปรแกรมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยรู้สึกว่ามันหน่วงหรือว่ามันอืดนะผมซึ่งสาเหตุเนี่ยมันก็มาจากกราฟิกที่มันเพิ่มขึ้นนะ UI ที่มันเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำให้การประมวลผลของคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยอาจจะทำงานหนักกว่า Windows 10 นั่นเองนะผมวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำ trick นะผม trick ในการแก้ปัญหานะผมแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับตัว Windows 10 ตัว Windows 11 เนี่ยที่มันอืดมันหน่วงนะผมซึ่งหลักๆเนี่ยจะทำอยู่แค่ 2 วิธีเนาะซึ่งในคลิปอัปเกรดเนี่ยผมก็ทำไปแล้วแหละในขั้นตอนสุดท้ายนะผมหลังจากที่มันอัปเกรดเสร็จเนาะโอเคเราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยนะผมขั้นตอนแรกเราจะเคลียร์นะผมเคลียร์ขยะก่อนเนาะหลังจากที่เราอัปเกรดมานะผมมันอาจจะมีขยะต่างๆเนี่ยอยู่ในไดรฟ์ C นะผมไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Windows 10 เก่านะผมที่มันค้างอยู่เนาะซึ่งมันจะไปดึงไป drop ประสิทธิภาพของตัวฮาร์ดดิสก์ของเราให้มันประมวลผลเยอะมากขึ้นทำให้มันหน่วงหรือว่ามันอืดนั่นเองนะผมโอเคเรามาที่ Drive C ครับผมคลิกขวาที่ Drive C ครับผมเลือก Property ครับผมเลือก Property เนาะแล้วก็ไปที่ Disk Clean Up ครับผมกดที่ Disk Clean Up แล้วปุ๊บจะขึ้นหน้าต่างตรงนี้โผล่ขึ้นมาเนาะอันนี้ถ้าใครเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาอาจจะไม่ได้ขึ้นทันทีเนาะบางคนอาจจะขึ้นช้าบางคนอาจจะขึ้นเร็วขึ้นอยู่กับสเปคของฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับผมอันนี้ของผมเป็น SSD เนาะมันก็เลยขึ้นเร็วหน่อยครับผมพออันนี้ขึ้นมาปุ๊บให้ติ๊กถูกหมดทุกช่องครับผมแล้วกดที่ Clean up System File อีกทีนึงครับผมเราจะมาลบขยะทั้งหมดเนาะที่มันเป็นไฟล์ขยะต่างๆเนี่ยพอมาหน้านี้แล้วปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้อีกรอบนึงครับผมแต่ว่าสังเกตว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะหายไปแล้วเห็นไหมจะเหลือแค่โอเคอย่างเดียวแล้วก็มาติ๊กถูกทุกช่องเลยครับผมเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะขึ้นเป็น 10-20 จิกนะตรงเนี้ยไม่เป็นไรครับผมติ๊กถูกไปแล้วก็อันเนี้ยก็บ่งบอกเลยว่าถ้ามันขึ้น 10-20 จิกเนี่ยแสดงว่ามันเป็นไฟล์ขยะนั่นเองนะผมอย่างผมเนี่ยมีแค่139 เมกก็ถือว่าเป็นผลดีเนาะ ก็กดโอเคไปเลยครับผมเขาจะให้ยืนยันอีกครั้งนะว่าเป็นให้คุณต้องการ delete ไฟล์หรือเปล่านะผมก็กด delete ไฟล์ไปเลยนะผมก็รอถ้ามีอะไรขึ้นมาให้ yes กับ no เนี่ยก็ตอบ yes ไปเลยนะครับผมก็รอมันประมวลผลเสร็จนะผมมันกำลังลบเนาะถ้าตัวเนี้ยมันประมวลผลเสร็จแล้วปุ๊บมันจะหายไปนะผมมันจะหายไปของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมปิดไปเรามาดูขั้นตอนที่2มากขั้นตอนที่2ก็คือ เราจะไปปิดกราฟิกครับผมกราฟิกของ Windows 11 ที่มันให้มานี่แหละ สังเกตว่าเวลาเรากด Start Menu นะ เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยมันจะค่อยๆวาร์ปขึ้นนะ มันจะค่อยๆวาร์ปขึ้น เนี่ยมันจะค่อยๆวาร์ปขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกกราฟิกที่เขาใส่มาเราจะไปปิดตัวนี้กัน ซึ่งมันเป็น สาเหตุต้นๆเนาะที่ทำให้มันอืดมันหน่วงนั่นเองนะผมซึ่งของผมก็โดนนะ มันอืดมันหน่วงกัน ผมก็จะใช้วิธีการในการปิดตัวกราฟิกตรงนี้นั่นเองนะผมซึ่งไม่มีผลต่อการใช้งานนะผมตัวที่มันมีผลจริงๆ ก็คือทำให้เครื่องเนี่ยรู้สึกว่าใช้งานเนี่ยมันเร็วขึ้น หรือว่ามันตอบสนองไวขึ้นนั่นเองนะผม เราพิมพ์คำว่า view ครับผม view นี่ผม view advanced system setting ตรงนี้ครับผม view advanced system setting ตามนี้เนาะ พิมพ์ให้ครบนะผม ถ้าใครไม่ขึ้นเนาะให้พิมพ์ให้ครบนะ ตามนี้เลย แล้วกดเข้าไปครับผม จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้โผล่ขึ้นมาครับผม ให้เรามาเลือกที่อันแรกครับผม performance หรือว่าประสิทธิภาพนั่นเอง แล้วก็มาเลือกที่ setting ครับผม สังเกตว่าของทุกคนเนี่ยบางคนอาจจะติ๊กอยู่ช่องนี้ หรือบางคนอาจจะติ๊กอยู่ช่องนี้ครับผม ให้ทุกคนมาติ๊กตรงช่อง adjust for best performance ตรงนี้นะผม คือที่มันติ๊กอยู่เนี่ยก็คือให้กราฟิกทุกอย่างเนี่ยแสดงแบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะผม เราจะไปลดกราฟิกมันเนาะแล้วก็ให้มันโชว์แค่บางอย่างนะผม ผมมาติ๊กอันที่3เนาะซึ่งมันจะ drop หมด ก็คือไม่ติ๊กถูกทั้งหมดเลย แล้วผมจะติ๊กไว้แค่ thumbnail นะผม thumbnail แล้วก็ฟอนต์นะผมฟอนต์ถ้าใครไม่ติ๊กตรงนี้ไว้เนี่ย เวลาเรากดดูรูปภาพที่มันอยู่ในโฟลเดอร์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่โชว์ภาพแบบ ที่เราเห็นด้วยแบบข้างนอกนะต้องกดเข้าไปดูนะผมถึงจะเห็นเนาะแต่ถ้าเราติ๊กตรงนี้ไว้เนี่ยเราจะเห็นภาพจากข้างนอกได้เลยนะผมแล้วก็ไอ้ฟอนต์ตรงเนี้ย screen font ตรงเนี้ยถ้าไม่ติ๊กไว้เนี่ยเดี๋ยวฟอนต์มันจะแตกฟอนต์มันจะเพี้ยนๆผมก็ติ๊กถูกไว้สัก 2 อันแล้วกันนะครับผมแล้วก็กด apply ไปครับผมรอมันประมวลผลสักแป๊บหนึ่งครับโอเคของผมประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือมันจะติ๊กไว้ 2 ช่องเนาะเราจะรู้สึกว่าเราก็ลองใช้งานนะว่าเราจะรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันตอบสนองไวขึ้นหรือเปล่าเนาะจากที่ผมทำแล้วเนี่ยผมค่อนข้างรู้สึกว่ามันตอบสนองเร็วขึ้นเนาะผมจะลองกด start menu ดูปุ๊บเห็นไหมมันไม่ได้วาร์ปขึ้นแบบเหมือนครั้งแรกที่เราทำอ่ะมันจะแบบกระพริบขึ้นเลยนะครับผมก็คือไม่แสดงกราฟิกอะไรเลย เพราะว่าไอ้กราฟิกที่มันแสดงเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไร มันไม่ได้แบบมีผลต่อการใช้งานเราอะเราก็ใช้งานได้ตามปกติอะ เนี่ยรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นนะผมมันรู้สึกว่าเครื่องมันเบาขึ้นหรือว่าทำงานน้อยลงนะผมสรุปก็คือ 2 วิธีก็คือ 1 ก็คือเคลียร์ไฟล์ขยะ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือปิดกราฟิกที่ตัว Windows 11 ให้มานะผมทำได้ทั้ง Windows 10 แล้วก็ Windows 11 นะผมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือผมให้ priority หรือว่าความสำคัญเนี่ยไปที่ hard disk มากกว่านะผมใครที่ใช้ hard disk ที่เป็น hard disk ธรรมดาจานหมุนเนี่ยอยากให้เปลี่ยนนะผมเปลี่ยนมาเป็น SSD เนาะถ้าอยากใช้ Windows 10 11 จริงๆนะ แต่ว่าถ้าใคร ยังไม่มีทุนทรัพย์ซื้อ SSD ตัวใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ Windows 10 ไปก่อนนะผมซึ่ง Microsoft เนี่ยจะ support ถึงปี 2025 เนาะก็มีการอัปเดตตลอดจนถึงปี 2025 เนาะ ถึงตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะมีทรัพย์มากพอแล้วอาจจะเปลี่ยนเครื่องใหม่เป็น SSD หรือว่าอาจจะซื้อ SSD มาเปลี่ยนก็ได้นะผมอันนี้ก็แนะนำ2แนวทางเนาะใครลองทำตามแล้วเนี่ยได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ